โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอาร์ม TEEKUNGx ทู นะครับ วันนี้ผมอยู่ในแอปของ RoyalCasino นะครับ เอาง่ายๆนะครับผมแอปนี้นะครับ ใครอยากเป็นผู้สนับสนุนพี่นะครับผมสามารถดาวน์โหลดจากลิงก์พี่ได้เลยนะครับผมก็ทุกคนจะเป็นผู้สนับสนุนพี่คนละ ยี่สิบ บาทแล้วนะครับสำหรับใครโหลดเกมนี้นะครับ เกมนี้สามารถหาดาวน์โหลดได้จาก Play Store นะครับหรือ App Store นะครับผม iOS Android เล่นได้หมดนะครับทุกคน แอปนี้นะครับเราเล่นเป็นเกมจำลองคาสิโนนะครับผมก็คือถ้ามีชิปเราก็สามารถเอาไว้แลกบัตรทรูได้นะครับ ตรงนี้ นี่ ก็จะมีบัตรทรูเข้าตลอดทุกวันนะครับ ทุกคนหรือเราจะเอาชิปไปขายก็ได้เหมือนกันนะครับ จะมาขายตรงที่ตารางอันดับก็ได้นะครับผมแล้วก็ Royal Bank นะครับผมอันนี้ผมแนะนำ นี่นะครับ แอดไลน์ Royal เก้าเก้าเก้านะครับผมสามารถไปซื้อชิปกับเขาได้ แล้วก็ถ้ามีชิปเยอะก็ขายกับเขาได้นั่นเองนะครับ หนึ่งล้านต่อหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคน โอเคครับ วันนี้ไม่ไม่มีการเสียเวลานะครับ ผมมีอยู่ สาม เอ็ม นะครับ ก็วันนี้ผมจะมา ใช้สูตรนี้นะครับ ผมเคยขึ้นได้ ยี่สิบ เอ็ม มาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะ ผมจะเล่นห้อง แปดแสน นะครับ และผมจะเล่นตาละแสนนะครับ ผมไม่รับปากนะว่าวันนี้ผมจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ มาดูกันไปเรื่อยๆแล้วกัน โอ้โห ตอนนี้รู้สึกว่าแบบ ไม่ได้นะครับ scatter ก็มา แต่ free game ก็ไม่เข้านะครับ รู้สึกว่า วันนี้เราอาจจะเสียมันก็เป็นไปได้นะครับ โอกาสเสียแบบเยอะมากเลยตอนนี้ เหลือหนึ่งล้านแล้วอ่ะจากสามล้านนะครับ ดูที่ว่าผมจะตีขึ้นได้หรือจะหมดตัวนะครับ คือมันเป็นบางครั้งบางคราวบางทีก็ได้ง่ายบางทีก็แบบอย่างนี้เลยครับ ยากมาก เนี่ยหมุนเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยจะได้นะครับ โอ้มีลุ้น โอ้โห scatter ก็ไม่มาครับ ไว้มาตรงกลางนี้ผมต้องได้ล้านขึ้นอยู่แล้วล่ะ ถ้ามาตรงกลางนะ อือหือ เดี๋ยวแปดแสนทุกคน โอ้โห หกแสนแล้ว โอ้โห ผมว่ามันยังไงไม่รู้ จะหมดหรือเปล่า โอ้โห scatter มาเต็มสักทีหนึ่งสิบครั้งเลย เหลือสี่แสนทุกคน กว่าจะมาเนี่ยผมรอรอบนี้มากเลย เพราะว่า free game เดี๋ยวนี้มาแล้วแบบแตกดีมากเลยนะครับผม ออฟสามแสนไปแล้ว ถ้า scatter มาต่อนะครับ น่าจะแตก โห ถ้าเป็นอย่างนี้มันน่าแตกแล้ว หกแสน แปดแสน ฟรีเกมต่อไหม เก้าแสน ไว้ตรงกลางยังไม่เคยมาเลยเนี่ย อื้อหือ ผมว่าผมมีสิทธิ์ได้ฟรีเกมต่อนะ คิดดูแล้ว ล้านหนึ่งแล้ว ฟรีเกมต่อ สุดท้าย ฟรีเกมไหม ต่อให้ไหม ไม่ต่อว่ะทุกคน ได้มาล้านสามแสนนะครับ โอเค มันเริ่มมาแล้ว แต่ผมว่ายังไม่แตกนะ ล้านสามแสนแล้ว ถือว่าโอเค ขึ้นมาได้ต่อ ล้านเจ็ด ผมก็ปั่นไปต่อแล้วกัน จนกว่าผมจะได้ กำไรแบบเยอะๆ เอาโห ฟรีเกมเข้าอีกแล้วครับ เริ่มมาแล้ว นี่แหละ สิ่งที่ผมรอคอยนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ <coughs> ได้อีกประมาณล้านหนึ่งก็ชื่นใจแล้วนะ ปึ๊บ สองแสน โอ้โห big win ด้วย เท่าไหร่วะเนี่ย เก้าแสนเลยว่ะ เอาเรื่องจัด สวยดี โอ้โห big win ด้วย เจ็ดแสน เอาว่าตอนสุดท้าย ขอฟรี ฟรีเกมเพิ่ม ขอฟรีเกมเพิ่ม โอ้โห ไม่ได้นะครับ ได้มาสองล้านพอดีเป๊ะเลยครับผม พอดีเป๊ะเลย โอเค เริ่มมาแล้ว ตอนนี้ ผมได้กำไรแล้วนะครับผม ได้กำไรแล้ว ได้กำไรหกแสนนะครับ จากสามล้านนะครับ เออ ตอนแรกจะหมดแล้ว แบบผมจะได้ไปเรื่อยๆนะ จนกว่าผมจะได้กำไรที่ผมพอใจนะ อืม ไม้ตรงกลางยังไม่มาสักอันเลยเนาะ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ย เฮ้ย อีกอันเดียว เออ นี่แหละ โอ้โห ชื่นใจเลย สุดยอด มันน่าจะเริ่มมาแล้วล่ะ แต่สี่ล้านผมก็พอใจแล้วมา เออ เอ้ย เอ้ย สี่แสน ได้อยู่ อึ๊บอุ้ยไว้มาตรงกลางด้วยเอาว่าเอาว่ายังเอายังเอาสวย ตกถูกที่หรือเปล่านี่โอ้โห โคตรสุดเพราะว่าโอ้โห ล้านกว่าวะทุกคนสองล้านไหมเนี่ย โอ้สองล้านกว่าโอ้สองล้านโอ้โหสามล้านไปแล้วทุกคน เอาว่ะ โอ้โหสามล้านเก้าแสนสี่หมื่นนะครับโอ้ เยอะจัดโอ้สี่ล้านแล้วตอนนี้ยอดสะสม ไว้มาติดอีกติดอีกเปล่า ไว้มาติดอีกหรือเปล่า ติดอีกหรือเปล่า โอ้โหรู้จะให้เดี๋ยวก็ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย free game ต่อไหมรู้ให้มัน free game ต่อนะ โอ้โหจบนะครับผมจบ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  แต่ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหได้เยอะมากโอ้แตกกันทุกคนเห็นแล้วอืมสี่ล้านห้าแสนนะครับผมเป็นเท่าไหร่ เจ็ดล้านแปดแสนนะครับผมโอ้โหถ้าเป็นเงินก็โอ้โหเจ็ดร้อยบาทเลยนะครับเนี่ยถ้าผมเล่นต่อผมก็มีสิทธิ์ได้อยู่นะแต่ผมเลือกที่จะเลิกดีกว่านะครับผมผมได้แล้วว่าจากสามสี่ห้าหกเจ็ด ขึ้นมาประมาณสี่ล้านนะครับ โดยภาพรวมรวมๆเลยก็ห้าล้านนะตีตัดเศษไปเลยอีกแค่สองแสนนะครับ ก็เห็นปะสูตรเนี้ยผมจะเล่นน้อยๆนะฮะใครมีเท่าไหร่ก็เล่นลองเล่นตาละห้าหมื่นดูดูก็ได้นะครับแล้วผมก็เนี่ยแตกอย่างที่ทุกคนเห็นแหละเดี๋ยวผมมาดูรางวัลดิมีอะไรให้แลกมั่งหรือเปล่าบัตรทูเข้าหรือยังนะ บัตรทูยังไม่เข้า ดูชิงรางวัลดิ ชิงรางวัล สิบสองครั้งอันนี้บัตรห้าร้อยสี่ร้อยครั้งไปแล้วเหลืออีกกี่ครั้งวะ เอาผมลองสักล้านหนึ่งนี้ถ้าผมได้ผมแจกทุกคนเลยนะผมจะเป็นผู้โชคดีมากถ้าผมได้นะ สี่ร้อยห้าสิบผมก็ลงไปประมาณเท่านี้แหละอืมสี่ร้อยเราต้องลงร้อยสามสิบ มา ผมจะได้หรือเปล่านะ อุ้ยผมได้ด้วยปะวะไอเวนโอ้ ลงไปล้านกว่า ผมได้ด้วยห้าร้อยบาททูโอ้โห โคตรดีอะ โคตรดีจัดทุกคนดีจัดเลยอะโอ้โหผมผมลงไปล้านกว่าที่จริงผมต้องอืมถ้าไปแลกโดยตรงนะครับก็ เท่าไหร่เนี่ยห้าร้อยบาททูนะผมต้องเสียห้าล้านกว่านะครับอันนี้ผมเสียแค่ล้านกว่าและผมได้บัตรมาด้วยนะครับมาที่กล่องข้อความนะครับทุกคนเห็นมั้ยบัตรทูห้าร้อยบาทนะครับผมแต่อันนี้นะครับผมจะไม่ให้คนเดียวนะครับทุกคนอันนี้เดี๋ยวผมจะดำเนินการเติมเข้า wallet ของผมก่อนและผมจะทิ้งลิงก์อ่า ลิงก์เป็นคูปองแล้วกันนะครับผมเพื่อแจกคนดูนะก็ผมดวงดีจัดเลยวันนี้ได้ทั้งในเล่นแล้วก็ไปสุ่มชิงบัตรทูได้อีกโอ้โหคุ้มจัดวันนี้นะครับผมโอ้โหคุ้มคุ้ม คุ้มมากอะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้ผมลาทุกคนไปก่อนแล้วสวัสดีครับ